จับได้แล้วสาวตุ๋นขายโควต้า ลอตเตอรี่ ผ่านเฟซบุ๊กสุดแสบ ส่งสบู่ไปให้แทนสลาก จับได้แล้วสาวตุ๋นขายโควต้าลอตเตอรี่ผ่านเฟซบุ๊กสุดแสบ ส่งสบู่ไปให้แทนสลาก ตำรวจกองปราบตามรวบ หลังพบมีผู้เสียหายถูกหลอกหลายราย วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม พันตำรวจเอกอรุณ วชิรศรีสุวรรณยา พันตำรวจโทกสิเดช เจริญลาภ นำกำลังจับกุมนางสาว ชนัญชิดา อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีตามหมายจับศาลจังหวัดหล่มสัก ที่จหนึ่งศูนย์เจ็ด ทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ สาม ธันวาคม หกสาม และศาลอาญาพระโขนงที่ หกแปดสาม ทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสาม ข้อหาฉ้อโกงประชาชน พรบคอมพิวเตอร์โดยจับกุมได้ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ สามสิบห้า แขวงบางขุนเทียน เขตบางกอกน้อย กทม จากการจับกุมดังกล่าวสืบเนื่องจากผู้ต้องหารายนี้โพสต์เฟซบุ๊กอ้างว่าขายโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือลอตเตอรี่ ตามกลุ่มรับซื้อลอตเตอรี่ต่างๆ จนมีแม่ค้าลอตเตอรี่จำนวนมากหลงเชื่อติดต่อโอนเงินสั่งซื้อนับสิบราย ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาท แต่เมื่อถึงกำหนดส่งสินค้า ผู้ต้องหากลับส่งสบู่ ครีมบำรุงผิว อาหารเสริมผลิตภัณฑ์ยาลดความอ้วน บางรายก็ได้รับเป็นกางเกง หรือของใช้ต่างๆ ไปให้ผู้เสียหายแทน ก่อนปิดเฟซบุ๊กหรือช่องทางการติดต่อสื่อสารอื่นๆ แล้วหนีหายไป ผู้เสียหายจึงได้กระจายตัวกันเข้าแจ้งความตามพื้นที่ต่างๆ จนมีการออกหมายจับดังกล่าว ตามมากระทั่งถูกตามจับกุมได้ ดังกล่าว เบื้องต้นสอบถามนางสาวชนินชิดา ให้การยอมรับสารภาพอ้างว่าที่ก่อเหตุก็เพื่อต้องการหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน รวมทั้งหาเงินไปใช้หนี้สินต่างๆ จึงแจ้งข้อหาตามหมายจับก่อนนำตัวส่ง สภ.หล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ